แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุ200
หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำไมเรียนอินวะ
แล้วมึงอะทำไมมาอยู่แก๊งฟรี
ไอ้สัส กูถามมึงก่อนนะ
ตรงท่ารถบุรณพลอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
มากับผู้หญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก
เฮ้ยมึงมากับสาวอ่ะแต่มึงมีของคราฟ7ทียังเลย แล้วมึงไม่ไปค้าไปควาย
ดูสภาพของพวกมึงตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับหมา คอยแต่วิ่งไล่กัดคนอื่น
รู้ครับพ่อว่าผมเป็นเหี้ยผมมันเลวชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละครับพ่อ
เฮ้ย เจอกันสี่แยกเทคโน ถ้าเรากลับมากันอีกครั้งอะ มึงสัญญาได้ปะว่ามึงจะไม่ทิ้งกูไปไหน
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GTA Supply Van ฟอร์มช่างยุค 90 นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นของเซิร์ฟนี้นะครับ ส่วนใครที่ติดตั้งไม่เป็นใต้คลิปมีสอนโหลดด้วยนะครับ ทั้ง PC กับมือถือเลย และสำหรับสายฟรีก็เล่นเซิร์ฟนี้ได้ด้วยนะครับ และเราก็อยากจะได้อาวุธใช่ปะถ้าเล่นในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เราต้องเล่นให้ถึงเลเวล 10 ขึ้นไปก่อนนะครับ เราถึงจะ craft อาวุธในเซิร์ฟนี้ได้นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนเล่นกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับคนที่เข้ามาในเซิร์ฟในครั้งแรกนะครับ ก็จะมาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ ก็จะมีจุดปั๊มเลือดด้วยนะครับ เมื่อกี้นะกด Y นะครับพอเราเดินออกมานิดนึงนะครับ ก็จะมีจุดอ่านกฎนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้อ่านกฎทั้ง 2 จุดเลยนะครับ จะได้เข้าใจกฎของเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับ และในเซิร์ฟนี้ก็มีของลดราคาเพียบเลยนะครับ นี่ก็ต้องพิมพ์ทับ donate นั่นเองนะครับ ก็จะอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ทำข้อสอบไม่เป็นนะครับ ก็กดตามนี้ได้เลยนะ ข้อแรกนะครับก็คือถ้าเราเจอเพื่อนร่วมทีมเราจะทำยังไงนะครับ ก็คือเข้าไปทักทายเขานั่นเองนะ อย่าไปต่อยเขามั่วนะครับ และคำถามพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกฎในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครตอบถูกแสดงว่าเล่นเซิร์ฟนี้ได้แบบง่ายๆเลยนะ และสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าไปเล่นเกรียนแล้วกันนะครับ ก็เล่นตามกฎด้วยนะครับ หลังจากที่เราตอบครบทุกข้อแล้วเราก็จะสามารถที่จะเลือกสถาบันได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปวิดีโอไม่ทันหรือว่าตอบไม่ทันนะครับ สามารถที่จะเลื่อนกลับไปดูได้นะครับ หรือว่าจะ pause วิดีโอไว้ดูก็ได้นะครับ และหลังจากที่เลือกสถาบันแล้วเราก็จะวาร์ปไปยังสถาบันนั้นเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้ก็มีอาวุธขายด้วยนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจไป craft นั่นเองนะครับ ก็คือใช้เงินเขียว 8,000 นะครับสำหรับอาวุธนี้จะมีความแรงอยู่ที่ 5 ทีตายนั่นเองนะครับ สมมติว่าถ้าเราตายนะครับของก็จะตกด้วยนะครับ เราสามารถไปซื้อใหม่ได้นะครับ ส่วนวิธี ติดตั้งของเกมนะครับทั้ง PC กับมือถือนะครับสามารถเข้าไปดูในเพจของแอดมินได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ skin ต่างๆนะครับก็จะเป็น skin เด็กช่างนะครับมีทุกโรงเรียนเลยนะสามารถที่จะไปดูได้ที่ช่องแอดมินนะครับแม็กดีมฟ้าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับและสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็มีแอดมินใจดีนะครับดูแลตลอดนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับสามารถติดต่อแอดมินได้นะครับก็วิ่งหาในเซิร์ฟแหละนะครับก็ลองทักดูนะครับส่วนใครที่เป็นเด็กใหม่นะครับก็จะได้ของเพียบเลยนะครับอย่างเช่นได้ point ถึง 500 เลยนะครับสามารถเอาไปซื้อของ donate ต่างๆได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีรถนะครับในเซิร์ฟนี้ก็แจกจักรยานกันทุกคนเลยนะครับคนละ1คันนะครับสามารถเสกออกมาได้ตลอดเลยนะ สำหรับจุดต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นเต็นท์ขายรถหรือว่าจุดขายรถนี่แหละนะครับสำหรับคนที่ไปหาตังมาแล้วนะครับก็สามารถมาซื้อรถจากตรงนี้ได้นะครับก็จะมีรถให้เลือกหลายแบบเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับก็พอจับต้องได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะก็มีรถเพียบเลยนะประมาณสัก 20,000 ถึง 70,000 นะครับพวกรถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็สามารถซื้อมาได้แล้วนะครับส่วนใครที่เลเวล 1-5 นะครับแนะนำให้ไปทำงานตกปลานะครับเพราะว่าได้ตังค์ดีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นสายเทพทูนะครับลองซื้อกาชาปองมาเปิดดูนะครับก็จะมี NRG 500 แล้วก็ Infinite ให้ลองสุ่มดูด้วยนะครับและสำหรับใครที่เลเวล 10 ขึ้นไปนะครับก็จะสามารถที่จะ craft อาวุธได้นั่นเองนะครับสำหรับการ craft อาวุธนะครับก็แนะนำให้ craft ไม้เบสบอลนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่ฮิตที่สุดในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับและของต่างๆที่ใช้นะครับไม่เยอะนะก็จะมีดินปืนน้ำมันเหล็กยางเพชรแล้วก็เงิน 5,000 นะครับเป็นเงินเขียวนะเราก็สามารถ craft อาวุธได้เลยนะครับและวัตถุดิบต่างๆนะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับหาได้จากจุดนี้เลยนะครับก็คือจุดขุดแร่นี่แหละนะครับหรือว่าเหมืองนะเราสามารถมากด Y รัวๆได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็รอของสุ่มเข้าตัวเลยนะครับก็จะมีพวกดินปืนพวกเหล็กพวกเพชรอะไรต่างๆนะครับมันก็จะสุ่มให้เราเรื่อยๆนะครับพอหาครบก็กลับไปจุด craft เมื่อกี้ได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีจุดเติมเลือดด้วยนะครับแล้วก็จุดเบิกรถด้วยนะและต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกฎต่างๆภายในเซิร์ฟนี้กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับกฎแรกนะเราห้ามขับรถชนคนนั่นเองนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
เองมึงไม่ต้องพูดให้พวกกูพูดเองทำทรงมาฟอร์มช่างไอ้สักก็ตามเกณฑ์และเอาให้มึงหัว
สำหรับกฎต่อไปครับเราห้ามดักเกิดคนในเซิร์ฟนั่นเองนะครับก็คือห้ามทำเด็ดขาดสำหรับกฎข้อ2นะ
ไอพอพูดเองก็รู้ว่านี่คือซับพายดูทรงแล้วมาไม่รอด
และกฎต่อไปถ้าสมมติว่ามีคนโดนชุบอยู่ห้ามไปต่อยเด็ดขาดนะครับ
ไอพอพูดเองก็รู้ว่านี่คือซับพายดูทรงแล้วมาไม่รอด
มาต่อกันที่กฎต่อไปครับถ้าสมมติว่าเราตายอยู่เราห้ามกดขึ้นรถเด็ดขาดนะครับแบบนี้นะนี่ก็คือห้ามทำเด็ดขาดนะครับ
กูเก่าก็พวกมึงแน่พวกกูเอาแวนฟอร์มช่างอยู่กับเรื่อง
ข้อต่อไปก็คือห้ามโปรนั่นเองนะครับถ้าเจอเนี่ยโดนแบนเลยนะครับ สำหรับข้อต่อไปครับเราห้ามต่อยโรงเรียนเดียวกันนะครับนี่แบบนี้เลยห้ามทำเด็ดขาดนะครับและสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้เลยนะครับส่วนวิธีติดตั้งต่างๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม